วันนี้เวลา 13:49 น.สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จออกณตำหนักทิพย์พิมาน ตำบลโป่งตาลอง อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา พระราชทานพระวโรกาสให้นายกอบชัยบุญอรณะ ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาและภริยา เฝ้ากราบทูลลาในโอกาสเกษียณอายุราชการ จากนั้นพระราชทานพระวโรกาสให้นายวิเชียร จันทรโณทัยและภริยา เฝ้าในโอกาสเข้ารับตำแหน่งหน้าที่ พร้อมรับพระราชทานถุงยางชีพ เพื่อนำไปแจกจ่ายแก่ผู้ประสบอุทกภัย ในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาจำนวน 500 ถุง พร้อมถวายรายงานสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมา ที่มีรายงานน้ำท่วมขัง 13 อำเภอ
เพราะว่า ก็อยู่ที่นี่แล้วล่ะนครราชสีมาก็โดน น้ำท่วมด้วยก็เลยขอมอบถุงยังชีพ แต่ไม่ทราบว่าท่วมตรงตำแหน่งไหนคะ
ท่วมทั้งหมด 13 อำเภอพุทธเจ้าค่ะ
อุ้ย
แต่ตอนนี้ที่กำลังจะท่วมมากคือ อำเภอโนนสูงกับอำเภอพิมายพุทธเจ้าค่ะ
จังหวัดนครราชสีมาได้รับอิทธิพลจากร่องมรสุมพาดผ่าน ทำให้ฝนตกหนักในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมา รวมถึงอิทธิพลจากพายุโซนร้อนเตี้ยนหมู่ ทำให้บริเวณประเทศไทยตอนบนมีฝนตกเพิ่มมากขึ้น และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ ตั้งแต่วันที่ 23 กันยายนถึง 1 ตุลาคม ส่งผลให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลากในหลายจังหวัด โดยที่จังหวัดนครราชสีมา ยังคงมีสถานการณ์ในพื้นที่ 13 อำเภอ ประชาชนประสบอุทกภัย รวม 10,286 ครัวเรือน โรงเรียน 4 แห่ง วัด 7 แห่ง ถนน 145 สาย ความเสียหายด้านการเกษตร 23 อำเภอ 159 ตำบล 33,923 ครัวเรือน พื้นที่การเกษตรประสบภัยรวม 959,783 ไร่